สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ จะเป็นตัวปากกา Parker IM นะคะ ก็เป็นรุ่นยอดฮิตหนึ่งรุ่นนะคะของตัว Parker ซึ่ง Parker IM เนี่ยรุ่นที่เราจะพูดกันเป็นตัวลูกลื่นนะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นตัวลักษณะเป็นการกด คราวนี้สำหรับตัวนี้จะมีค่อนข้างหลายสีมากๆนะคะ เรามีในส่วนของคลิปรวมนะคะ สามารถดูสีรวมได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวสี Black Edition นะคะ ก็ดูได้ในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี Black Edition อย่างเดียว ก็จะเป็นลักษณะนะคะของสีตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Collection ล่าสุดที่ทำออกมาก็เป็นตัวสีออกดำด้านแบบนี้นะคะ แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือว่าปกติเนี่ยสีดำเนี่ยจะออกมาเป็นอะไหล่สีเงินแล้วก็อะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้ตัว Black Edition นะคะจะมาเป็นตัวด้ามดำแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่รมดำนะคะอ่า ก็จะเพิ่มความเนี้ยบอ่ะที่ดูลักษณะลุคทันสมัยนะคะ เพิ่มขึ้นมา นี่เวลาที่เราใส่ชื่อนะคะ เป็นการใส่ชื่อเนี่ยเลเซอร์ลงไปเนี่ยเราสามารถจะใส่ข้อความได้จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะะบางคนถามว่าสามารถที่จะใส่ตัวหนังสือได้กี่ตัวอักษรเราไม่ได้จำกัดนะคะ ขอให้มันอยู่ในพื้นที่ที่ลงได้นะคะ บางคนจะใส่เต็มตรงนี้ก็สามารถทำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่อยู่แค่ประมาณช่วงตรงนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะดีไซน์ได้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่จะเป็นของขวัญวันครบรอบ วันเกิดนะคะ วัน congratulation หรือว่าวันแห่งความรัก ก็สามารถที่จะให้ของขวัญได้ Happy Birthday นะคะ ประมาณนั้น ก็สำหรับในส่วนของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวน้ำหมึกกันนะคะว่า น้ำหมึกที่ใช้นะคะ มีเป็นตัวน้ำหมึกอ่ะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเราจะใส่หมึกเปลี่ยนหมึกนะคะ เวลาหมึกหมดก็จะเป็นตัวการเปิดหมุนแบบนี้นะคะ หมึกในด้ามจะมาเป็นตัว Parker อ่ะเขียนว่า ball pen นะคะ ก็แถมมาในด้ามจะเป็น M นะคะ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด สีน้ำเงินแบบนี้ อ่าซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าน้ำหมึกนะคะ เขียนออกมาจะประมาณไหน ก็สำหรับตัวน้ำหมึกนะคะ เป็นหมึกแห้งก็จะสีออกประมาณนี้นะคะสำหรับ Parker นี้เวลาที่เราใช้งานเราสามารถที่จะเลือกซื้อเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า เปลี่ยนก็ได้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็สำหรับตัว บางคนบอกว่าบางคนไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ปากกาตัวนี้หัวหมึกเท่าไหร่ เวลาที่เขาแถมมาสมมติแถมมา ศูนย์จุดเจ็ด แต่ถ้าเกิดเราชอบหัวเล็ก ศูนย์จุดห้า เราก็สามารถซื้อไส้หมึกเปลี่ยนได้นะคะ ตัวด้ามของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่น้ำหนักที่ประมาณ ยี่สิบ สิบสามจุดหนึ่งสี่ กรัมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาและเอ๊ะปากการุ่นนี้หนักไปไหมเบาไปไหมนะคะก็น้ำหนักอยู่ตามนี้เลยนะคะสามารถเลือกกันได้นะคะว่ามันตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการไหมนะคะสำหรับตัวกล่องนะคะจะมาเป็นกล่องภายในสีขาวแบบนี้แล้วก็มีกล่องครอบตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะสไลด์แล้วก็ปิดตรงนี้ได้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องใบรับประกัน warranty นะคะ ปัจจุบันนะคะ Parker เนี่ยเขาจะใช้เป็น warranty ออนไลน์นะคะ ก็หลังจากที่เราซื้อไปสามารถที่จะเพิ่ม warranty ในทางเว็บไซต์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ใส่ชื่อรุ่นลงไป แล้วก็ลักษณะการทำเลเซอร์ชื่อเนี่ย สามารถที่จะสอบถามกับแอดมินทักกันได้เลยนะคะว่าใส่ชื่อได้แบบไหนบ้างนะคะ สีที่จะทำเนี่ยคือบางคนบอกว่าเอ๊ะเราขอเป็นสีขาวได้ไหมสีเงินได้ไหมคือการเลเซอร์เนี่ยมันจะได้สีออกมาตามเนื้อวัสดุด้านในเพราะฉะนั้นเราจะได้เลเซอร์เป็นสีนี้นะคะก็ให้ให้ดูลักษณะตามนี้ได้เลยว่าปากกาด้ามนี้จะทำชื่อได้สีนี้ส่วนฟอนต์นะคะเราไม่ได้จำกัดนะคะก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ตามที่เราต้องการว่าเราชอบฟอนต์แบบไหนเป็นตัวตรงตัววัดนะคะจะเป็นเขียนระบุภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นก็ทางแอดมินเขาสามารถที่จะออกแบบให้ได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ